สวัสดีค่ะ วันนี้สาวยุภาจะพามากินชาบูนะคะ อ่า ชาบูพิกัดก็คือบุณฑริก นะคะ จังหวัดอุบลอำเภอบุณฑริกค่ะ
มันคือบ่ให้อันโปรโมทอันอุด้งเพิ่น
ก็ <laughs> มาลงมือชิมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง
บ่ให้โปรโมทอุด้งเพิ่น
สำหรับซอสนะคะ อันนี้เริ่มต้นแล้วก็ใส่น้ำซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้ำซุปเราก็มีนะคะ น้ำซุปมันจะเป็นแบบพิเศษเลยนะคะ น้ำซุปแซ่บมากๆเลยนะคะ เฉพาะน้ำซุปก็แซ่บแล้วนะคะ อันนี้เป็นซอสนะคะ ไว้จิ้ม อ่าสลัดซอสลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเมนู เมนูแซลมอนนะคะ แซลมอนปูอัดนะคะ สลัดแซลมอนปูอัดนะคะ เดี๋ยวยุพาจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง เมนูพิเศษนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ ผักเพิ่นก็จะสดมากๆเลยนะคะ มีแครอท ข้าวโพด ผักบุ้ง ผัดผักปลอดสารนะคะ มีเห็ดด้วย มีฟักทอง มีวุ้นเส้น น้ำซุปกำลังเดือดเลยด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้อหมูนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบใช้การแบบสไลด์ด้วยค่ะ สไลด์ให้มันเป็นแผ่นบางๆนะคะ ถ้าลวกแล้วจิ้มน้ำจิ้มนะคะ บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะคะ เทียบเท่ากับภัตตาคารได้เลยนะคะ แต่บรรยากาศจะเป็นแบบอยู่บ้านทุ่งนะคะ มีกระเทียมให้ด้วย แต่ว่าสลัดแซลมอนปูอัดของเพิ่นนะคะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยุพาจะลองชิมอีกกันนะ ตอนนี้เราก็เริ่ม เอาผักใส่หม้อแล้วนะคะ ใส่เข้าไปเลย มีเห็ดด้วย เห็ดของโปรดยุพานะคะ เห็ด เห็ดเข็มทองน้ำนะคะ ผักบุ้งด้วย ใส่ผักบุ้งสดๆเลยนะคะ จากสวน ปลอดสารเลยค่ะ ใส่ข้าวโพดด้วย ใส่เข้าไปเลย ซึ่งน้ำจิ้มซอสเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเด้อ ใส่กระเทียมไว้เรียบร้อยแล้วมักกระเทียมหลายก็ใส่หลายมักเผ็ดก็ใส่บักพริกอีกนะคะ เดี๋ยวจะชิมน้ำจิ้มให้เบิ่งนะคะ แซ่บซ้ำใดนะคะ แค่แตะปลายลิ้นนะคะสุดยอดเลยบอกได้ว่าสุดยอดค่ะ
เอาเบียร์บ่
สุดยอดมากๆเลย
ขวดหนึ่งก็ได้
ยุพาจะเอาไปลวกเลยนะคะ กินแบบคล้ายๆหมูกระทะค่ะ แต่ว่าเป็นเมนูชาบูนะคะ ลวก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  มันจะสุดยอดก็ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เราใส่น้ำจิ้มนะ ตรงที่เราจิ้มน้ำจิ้ม
ลงมา
ยุพาจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะคะ
ลาด แม่
เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะว่ามันเป็นรสชาติ ที่อร่อยไหม อืม ซอสอร่อยมากๆเลยค่ะซอสของทางร้านเขานะคะมันเป็นซอสแบบ ที่แบบกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ผสมเข้าไปกับกระเทียมพริก รสชาติเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ไม่แพ้ภัตตาคารเลยเด้อ สู่ภัตตาคารเนี่ยเลยนะคะ เฮ็ดจังไดเนาะยุพาจังสิกินเบิดนี่เนาะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะยุพาขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวบ่ทันนะคะเดี๋ยวจะเบิดก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ